ได้ยังพี่ชาญมาเร็ว น้ำเดือดพุดๆแล้วพี่
บ้านเราวันนี้เมนู
เร็ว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 
ถูกปากเรา
อย่ามา
ถูกปากไอ้เสื้อเราวันนี้
เออ
ถูกปากไอ้เสือวันนี้เมนูขาหมูใส่เกลือไปเลย
เอาใส่เกลือ
ต้มยำใส่ไปเลย จุบไก่ก้อนอุ้ยไอ้ร้อน ปลุกปลักปลุกปลักปลุกปลักหน่อยกิ้ง
โอ้ย
ไอ้นี่กาดไม่ได้เลยนะครับถ้ากาดแล้วคือไม่ใหญ่ต้มขาหมู ออกเตาโล
ลึบลึบ
อ่า ปิดฝา ปิดฝาแล้วก็ไม่ต้องมนุษย์นะเดี๋ยวมันนี่ก้าวอันเจี๊ยบ นี่ก็สามถึงสี่สิบนาทีแล้วเดี๋ยวเกือบลืมไป แต่เกิดเหตุการณ์กับดีปี เดี๋ยวเซฟเซฟทีนี้ก็มนุษย์ได้นะครับไม่ปลื้อไม่ก้าวเลย ผมมุงแบบถ้วยต่อถ้วยนะครับ ขี่มือเองนี่กว่าเลย โอ้ ใส่มัดเลย ชอบเป็ดเป็ด แต่สนใจมากอ่ะฮะ ผมกามู่วันนี้ ไม่มีใบม่วงนะ พ่อเหมือนถึงบ้านเพื่อนเลยไหมนี่จ้าเพื่อนด่าตายเลยป่านนี้ อยู่ข้างนอกบ้านกันลาวกลิ่นในบ้านเพื่อนไหมไม่รู้ เพื่อนด่าตาย ปักกี้เลยนะนะไม่เปล่ามีใบเลยใส่ๆไปเลยยกเว้นใบจุเม็ด บ้านเราจริงเจ็ดได้เล็งกคืน ลืมคอ อืม เจ็บหลายเจ็บหลาย <coughs> จืนใจ หวานเจี๊ยบ หวานรุดมาอีกนี้
ไม่รู้เหรอ
อืม รอย ไม่เปื่อยคุณ จะกินไหมอ่ะ ตัวแกยัง หวานเจี๊ยบ โอ้โห มามา